ตอนนี้เราก็อยู่บ้านกุ้งหะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาสำพาดเด็กน้อยเนาะแถวนี้แล้วก็ครับสิให้ขนมเขาเนาะถุงหนึ่งเนาะ เออแม่มาซื้อมาหะ
ซื้อคอซ่า
ฮะ
คอซ่า
คอซา เออแม่ปงมาปี
เป็นนะ
ฮะ
เป็นนะ
แม่ก็กูโรงเรียนน่ะ
เป็นโอ
ห้องปอมาล่ะ
ปสี่
ปสี่ อ่าหาเมออาร์เมอโรงเรียนบ่ หนึ่ง แล้วก็ ต้องลอยกุ้งบ่อนี่อ่ะปงมือกลาง
เป็นนะ
รถสาวรถสาวน่ะ
นับเลย จะมา
ปรวดตีนน่ะ
เป็นสิบเก้าไหม
สิบเก้าอืม กลางแม่นี่ยัดอาร์เมอ แถวแถวเล่โรงเรียนแม่นบ่ กลางแม่ยัดเล่เล่โรงเรียนแม่นบ่ ฮะ กลางสังสีนึงแม่นน่ะ อืม มีเรียนปมาในแม่นเหรอ
ปสี่
ปสี่ แล้วโรงเรียนบ่อารอดปห้าน่ะ ปะเออ แล้ว
ฉันห้องปสี่
เจนปสี่อันโฮยปสี่มีจะเรียนต่อดำอะ
เชียนคีตือ
เจียนป
ห้องปห้าเอ้ยนี่ ยังบางแก้วห้องปห้า
ยำจะรอดตีนะเราจะเปิดนะ แล้วอนาคตไม่จุมามา ไม่จูแตงมานี่นะ จุมาคั่วจุมามานี่นะ
นะ
เป็นหนึ่งเออ อ่าอ่าอ่า แล้วจะอันก็เด็กขนมให้แต่ค่อยสิให้ขนมแล้วเนาะทง ค่อยซื้อนี่ ยิ้มมีการลงอีกกัน เออ สบายดีเนาะตอนนี้ฮะก็สิไปสำพาดพ่อเฒ่าเนาะมัน มันเฮ็ดอันแอบเข้าติบ่ เออสมัยเลยยงเฒ่า แม่มาซื้อมา
พัน
เท่าพัน
อืม
เออขออนุญาตเว้าภาษากะโมเนาะ แม่นำมาปีแล้วยงเฒ่า
อืมก็เจ็ดสิบไปเลย
เจ็ดสิบปลายแม่แต่งมาเนี่ย แม่แต่งแอบมาติ
อืมแต่เอ็มมาเนี่ย
แต่งติดเลยว่าจะแต่งใส่
เตียงติด
เออแม่ติดหน่วยนำเมอเด้
หน่วยเงี้ยก็หน่วยสามสิบหน่วยนำหน่วยห้าสิบหกสิบ
อ่าอ่าอ่าแม่มาก่อนยัดขี้ตังกันเยอะเออ
เออโอ้มคนจอมเงินโอ้
จอมเงิน
อืมดูยัดมากสู้บนสิบแปดปี
รุนโดมมากนะ
เออดะสู้มาก
ดาน้ำบักดาสุตีดาเล่น้ำท่วมแม่นน่ะ
เออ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 
ไปตังเวรแกลงกี่
โอ้ยเผากลางก้อนนี่กี้
เออมึงลำบากฮะ
เออ
โอ้ก็ยะ
นี่โอ้ยัดกี้ก็เอ มันเป็นออดูลุยเด้จำเงินดูลุยนี่ดูยัดสู้น้ำบากสู้เอ
อืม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 
นี่ปาเมื่อเผากลางก้อนไว้เผากลางก้อนนี่
เฮ้ยยำเมื่อไม่จะหยุดดาสุตึม
ปลาเนื้อโอยัดทะเลนี่เนื้อแล้วมันโอยัดนะ
อ่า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 ก็มือก่อนยัดดาทาลีเนื้อฮะ
อืม
ไปเลยเวรไกตะกี้ไกเผาเจเผาก้อนซาบังเรานี่นะ
เออ
ตามบังเรา ยัดตะกี้ไม่ขัดเออเรกเออบรายมานี่
เออเมื่อดึกเตียงเรากี่เด็ก
อืมส่วนมากมากลลงเมื่อยาแวดไม่ได้
มือลงมึงเวทกุ้งสู้ยัดมรุยตะลโนมรุยเวท
เออ
ยัดนี่โนนี่เวทนมรุยตะลไกเผากลางกวน.